เค่อฉิงปั้นยังไงวันนี้หนูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้มาดูที่ stat ของน้องก่อนเลยนะคะ โดย เอ ที เค ที่หนูแนะนำนะคะ ก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งพันแปดร้อยขึ้นไปค่ะ ถ้าดีก็แนะนำว่า สองพัน ขึ้นจะดีมากๆเลยค่ะ อัตราคีนะคะ หนูแนะนำว่าให้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ ความแรงคีนะคะ ยิงไว้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปก็โอเคแล้วค่ะ อาวุธที่หนูแนะนำนะคะ สำหรับสี่ดาว หนูแนะนำมาสามดาบด้วยกันค่ะ ก็คือดาบไลออนโน ดาบแบ็กซอสแล้วก็ดาบเดอะฟุตนะคะ เพิ่มมาอีกดาบหนึ่งก็อาจจะเป็นดาบไลไอนอนสติงก็ได้ค่ะ เอาไว้ในกับทีไม้นะคะ ต่อมาที่ส่วนของดาบห้าดาวนะคะ ก็จะมีดาบอากิระฟาวานิยดาบมิสปิเตอร์นะคะ ดาบคารานก็พอใช้ได้นะคะ ดาบเจดนะคะ แล้วก็ดาบพี่แต้มไม่ยิงค่ะ แต่ หนูอาจจะเชียร์เป็นดาบโม่ก่อนนะคะ เพราะว่าดาบโม่มันได้ดาวิดแรงกว่านะคะ นะ จริงๆนะมาดูในส่วนของ artifact เลยนะคะ โดย artifact ที่หนูแนะนำนะคะจะมี โซนไฟฟ้าโซ เอ ที เค โซ เอ ที เค โซ เอ ที เค โซจำนานท่าโซ เอ ที เค เซตสี่ไฟฟ้านะคะ เซตสี่กิเลสบีไม่ได้กับทีมาด้านนี้ค่ะ ถ้าอยากเล่นแบบหนูก็สามารถเล่นได้นะคะ ก็คือโซโนเบโซ เอ ที เค ด้านนี้ค่ะ เอาไว้แบบอันปีให้น้องเฟชิมาดูในส่วนสุดท้ายกันนะคะก็คือถ้าพรสวรรค์นั่นนี้ค่ะ ก็อยากให้อัพอยู่ประมาณ เก้าแปดเก้า นะคะ แต่ถ้าโวยหนูชอบหนู ก็อัพสิบสิบสิบไปเลยนะคะไม่เสียหายหรอกนะคะ ใช่ไหมอ่ะหนูน่ารักนะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นที่เขายังไม่รู้ว่าจะปั้นเครื่องฉิงยังไงด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบแล้วชอบชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ นะ ฝากกดติดตามให้คนที่คนที่เหงาได้ไหมอ่ะ หนูเหงานะ เจ้าของช่องก็เหงาด้วย เพราะงั้น
อย่าลืมแวะมาในไลฟ์นะ
อย่าลืมแวะมา
หนูเหงามาก